สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลอง outfit ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆถามมาหลายคนว่าเออผมซื้อเสื้อผ้าจากที่ไหนแล้วผมมีแหล่งไหมหรือว่าผมไปหายังไงให้มันแบบได้ออกแนวที่ผมแต่งตัวอย่างนี้ที่ผมโพสต์ใน ไอ จี อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ ผมมีสปอนเซอร์เข้าครับผม ก็ขอบคุณ Young Money Broke มากเลยนะครับ ที่ส่งเสื้อผ้ามาให้ผมลองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นะฮะ อ๋อ นี่เป็นหมวกแก๊ปครับผม YMB นะครับ เป็น Cotton ยู เอส เอ Import นะฮะ Young Money Broke นะครับ เป็นเสื้อยืด สวยมาก ผมว่าสวยดี เราไปดู outfit กันเลยครับ
มากันที่ outfit แรกเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีเสื้อ Young Money Broke นะครับ แล้วก็ Essential Baseball Cap สีดำนะครับผม เราก็จะใส่กับกางเกงยีนสีดำ ซึ่งผมซื้อมาจาก Zara นะครับ ซื้อในประเทศไทยนี่แหละครับ แล้วเราก็ใส่กับ Jordan สิบเอ็ด Jubilee สีดำ ซึ่ง outfit นี้ก็จะเป็น all black outfit นะครับผม ซึ่งให้ความเท่นะฮะ เป็นสีดำทำให้เราดูผอมลงด้วยฮะ ถ้ามีสร้อยด้วยจะดีมากนะครับผม แล้วก็เสื้อตัวนี้ใส่สบายมากผมบอกเลย มันเป็น Cotton Import นะครับ ชุดต่อไปนะครับ outfit ที่สอง ก็จะเป็น Jordan สิบเอ็ด Jubilee สีดำ กางเกงขาสั้น Sweat Shorts นะครับ ซึ่งผมซื้อมาจาก Boohoo Man ยู เอส เอ แล้วหมวกแก๊ปเป็นของ Young Money Broke เหมือนกัน แล้วก็ถุงเท้าเป็นถุงเท้า Nike Crew Socks นะครับ ซึ่งผมซื้อแบบข้อยาวแบบไปจนถึงประมาณกลางกลางกลางหน้าขา แล้วก็ก็เอามาพับเอานะครับ ให้มันดูย่นๆนิดนึงนะครับ outfit ต่อไปก็จะเป็นกางเกงยีนสีฟ้าอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นขาดขาวสองข้างเลย แล้วก็ใส่กับ Air Force One กางเกงยีนผมซื้อมาจาก Forever ทเวนตี้วัน ยู เอส เอ นะครับ เสื้อผมซื้อจากร้าน Heavy Material นะครับ แล้วก็หมวกแก๊ป New York Yankees ของ New Era นะครับผม จะเห็นได้ว่าเสื้อสวยมาก ผมสั่งมาใน Shopee เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านไว้ให้นะครับผม outfit ต่อไปนะครับก็จะเป็น Jordan สิบเอ็ด Jubilee แทนกับ Air Force One แล้วก็หมวกแก๊ปก็เป็นหมวกแก๊ปสีดำนะครับ สังเกตว่าสีรองเท้าผมชอบเอามา match กับหมวก เพราะมันจะเข้ากันได้ดีมากนะครับผม เสื้อก็เป็นเสื้อตัวเดิมนะฮะ ผมว่าลุคนี้เท่ดีนะ คือจะออกดูเข้มกว่าสีขาวนิดนึง สีขาวก็จะออก clean นะ Outfit ต่อไปนะครับจะเป็นเสื้อยีน เสื้อทีเชิ้ต Tommy Hilfiger นะครับผม หมวก New Era New York Yankees เหมือนเดิม เสื้อยีนนี่เป็นของ PacSun นะครับ แล้วก็รองเท้าก็เป็น Air Force One กางเกงก็เป็นกางเกงยีนของ PacSun ที่ผมซื้อจากอเมริกา แต่ว่ากางเกงแบบนี้เราหาได้จาก เอช แอนด์ เอ็ม ทั่วไปเลยนะครับผม
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมี outfit ประมาณประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมใส่ outfit อะไรหรือว่าอยากให้ผมแต่งตัวไหนๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ใครอยากส่งเสื้อผ้ามาให้ผมลองเนี่ย ส่งมาให้ผมลองได้เลยนะครับผม เออลืมบอกไปส่งฟรีผมก็ใส่ให้ดูนะ ขอบคุณครับ